อินสติ ชุดตรวจคัดกรองการติดเชื้อ HIV ด้วยตัวเอง ใช้ง่ายและแม่นยำ ก่อนเริ่มใช้ชุดตรวจควรอ่านขั้นตอนให้เข้าใจและปฏิบัติตามอย่างถูกต้อง ข้อควรพึงระวัง อินสติ ชุดตรวจคัดกรองการติดเชื้อ HIV ด้วยตัวเอง จะใช้งานได้เพียงครั้งเดียว เมื่อคุณได้ใช้ชุดตรวจแล้วจะไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีก 1 ชุดตรวจจะประกอบไปด้วย คู่มือการใช้งาน ตลับชุดตรวจ ขวดน้ำยา 1 2 3 และเข็มเจาะเลือด เมื่อคุณพร้อมแล้ว เปิดซองและจัดวางอุปกรณ์ไว้บนโต๊ะ น้ำยาขวดที่ 1 สีแดง เปิดฝาขวดแล้ววางบนโต๊ะ และวางฝาไว้ใกล้ๆ เพื่อให้ง่ายต่อการปิด ขั้นตอนที่ 1 การเจาะเลือด บิดฝาปิดสีฟ้าของเข็มเจาะเลือดแล้วดึงออกวางไว้ ถูและนวดนิ้วที่ต้องการเจาะให้อุ่น แตะปลายเข็มไว้ข้างนิ้วและออกแรงกดจนได้ยินเสียงคลิก นวดนิ้วและบีบให้ได้หยดเลือดขนาดใหญ่1หยด หยดเลือดลงในขวดที่ 1 ฝาสีแดง ปิดฝาและใช้พลาสเตอร์ปิดแผลที่นิ้ว ขั้นตอนที่ 2 การทดสอบ ขวดที่ 1 ฝาสีแดง เขย่าขวด 4 ครั้ง แล้วเทน้ำยาลงตลับตรวจจนหมดขวด รอจนน้ำยาซึมหายไป ขวดที่ 2 ฝาสีน้ำเงิน เขย่าขวด 4 ครั้ง แล้วเทน้ำยาลงตลับตรวจ ระวังในการเทน้ำยาเพื่อไม่ให้เกิดการกระเด็น และเทจนหมดขวด รอจนน้ำยาซึมหายไป ขวดที่ 3 ฝาสีขาว เขย่าขวด 4 ครั้ง แล้วเทน้ำยาลงตลับตรวจจนหมดขวด รอจนน้ำยาซึมหายไป และผู้ใช้ควรอ่านผลของชุดตรวจทันที ขั้นตอนที่ 3 การอ่านผล หากผลทดสอบออกมาเป็นลบ คุณควรทำการตรวจอีกครั้งใน 3 เดือนข้างหน้า หากผลทดสอบออกมาเป็นบวก เราแนะนำให้คุณรับการตรวจยืนยัน HIV จากสถานพยาบาลที่สามารถตรวจยืนยันวินิจฉัยได้ หากผลการทดสอบไม่สามารถแปลผลได้ อาจจะเกิดจากปริมาณเลือดที่ตรวจไม่เพียงพอ หรือลำดับการตรวจไม่ถูกต้อง หรือชุดตรวจไม่สมบูรณ์ เราแนะนำให้คุณทำการตรวจใหม่อีกรอบกับชุดตรวจใหม่ หรือให้คุณรับการตรวจยืนยัน HIV จากสถานพยาบาลที่สามารถตรวจยืนยันวินิจฉัยได้ หากคุณมีข้อสงสัยและสอบถามเพิ่มเติม สามารถดูได้จากคู่มือการใช้งาน